มาทำไข่ม้วนกันค่ะ 3 สีเลยนะคะ เราจะมาทำไข่ม้วน 3 สี ต้นหอมสีเขียว แครอทสีส้ม แล้วก็สีเหลืองของไข่ แต่ใส่ชีสอร่อยๆลงไปด้วย โอ้ไปแล้วครึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเขียงนี้สะอาดอยู่ เมื่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่ม้วน 3 สี ขั้นแรกนะคะ เราจะมาเตรียมผักสำหรับใส่ไข่ไปก่อน เริ่มจากต้นหอมเลย เอาต้นหอมมานะคะ ตัดส่วนที่เป็นสีขาวออกสักส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็ใช้ส่วนที่เป็นสีเขียวๆนะ ตัดออกเท่านี้เลย แล้วก็ซอยต้นหอมเลยค่ะ โอเค ได้แล้วค่ะ สีเขียวที่จะใส่ในไข่ม้วนสีเขียวนะ เก็บไว้ก่อนแบบนี้ ต่อไปมาเตรียมสีส้มจากแครอทค่ะ เวลาเราแบ่งใช้แครอท เราจะไม่ตัดตรงขั้วนะคะ เราใช้ตรงปลาย เพราะว่ามันจะคงความสดได้นานยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเราใช้ตรงนี้ปุ๊บนะ ตรงนี้มันจะเหี่ยวเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นแบ่งใช้ตรงปลายก่อนนะ ปลอกเปลือกออกให้เรียบร้อยนะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆนะคะ แครอทสุกค่อนข้างยาก ถ้าเราหั่นใหญ่เนี่ย จะใช้เวลาในการสุกเลย แล้วก็มันจะทำให้ texture ของ ไข่ ม้วนของเราเนี่ย มันกรุบๆด้วย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบ บางคนก็ชอบนะ แต่อย่างแม่ฟ่อนอยากให้มันค่อนข้างเนียน แม่ฟ่อนจะหั่นเป็นเต๋าที่เล็กๆเลยนะคะ แล้วเราก็รวบ มาหั่นแบบนี้ ละเอียดมาก โอ้ไปแล้วครึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเขียงนี้สะอาดอยู่ และอย่างสุดท้ายที่จะต้องเตรียม กับการทำไข่ม้วนสีเหลืองก็คือชีส ใช้ชีสแผ่น 1 แผ่น แล้วก็พาเมซานชีสในการปรุงรสค่ะ ใช้การฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ จริงๆเนี่ยเราสามารถใส่ชีสไปได้ในทุกๆอันเลยนะคะ แต่เพื่อความแตกต่าง หรืออยากใส่ ถ้าใครเป็นชีส lover ก็ใส่ได้นะ แล้วก็ใส่พาเมซานชีสนิดนึงนะคะ พาเมซานชีสรสชาติกับกลิ่นเขาจะแบบเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ทำให้ไข่ของเรานัวขึ้นค่ะ นี่เตรียมเสร็จแล้วทีนี้มาตอกไข่กันค่ะ อ๋อยังไม่เสร็จ ไข่ม้วนของเราในวันนี้เราจะกินคู่กับหัวไชเท้าขูด นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเตรียมหัวไชเท้ากันด้วย หั่นหัวไชเท้าออกมาแบบนี้ แล้วก็ ปลอกเปลือก เราจะขูดหัวไชเท้าไว้นะคะ เราขูดเราไม่ต้องการน้ำเขานะคะ เราต้องการแต่เนื้อ ขูดให้ได้เยอะที่สุดเลยนะ แต่จับดีๆนะ แล้วก็อย่าออกแรงเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเข้ามือได้นะ โอ้โหวันนี้จับไปปวดแขน <laughs> ปวดแขนปวดนิ้ว เดี๋ยวรอบหน้าต้องเบิกตัวที่ขูดของญี่ปุ่นแล้วนะ สปอนเข้าได้นะ เมื่อยค่ะ <laughs> เมื่อยค่ะ เนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เราจะต้องการมันทุกอย่าง เราจะต้องการมัน ต้องเก็บมันมาไว้เยอะๆ แล้วเดี๋ยวเราจะบีบน้ำเขาออกค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ เราจะใช้มือของเราเนี่ยค่ะ รวบเขาเข้ามานะ แล้วก็ พยายามบีบน้ำเขาออก ให้ได้มากที่สุด ก็จะไม่ได้แบบ บีบ แบบนี้ โอเค เตรียมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาทำพระเอกของเราในวันนี้ไข่ม้วนค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่2ฟองต่อ1สีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีส้มนะคะ ระหว่างนี้ก็เคลียร์ station ไปด้วย มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากสีเขียวก่อน ใช้ไข่ไก่2ฟอง ตอกลงไป แบบนี้นะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยซุปปลาสีเข้ม แม่ฟ่อนจะใช้ 15 ml ต่อไข่1ฟอง เพราะฉะนั้นจะต้องใส่2ช้อนนี้ ก็คือใส่ 30 ml นะคะ 1 กลัวเค็มจังเลยอ่ะ ใส่แค่1ก็พอ แม่ฟ่อนจะใช้ 15 ml ต่อไข่2ฟองนะคะ แล้วก็เติมมิริน เข้าไปด้วยอีก 1ช้อนชา นี่คือการปรุง เรียบร้อย ตีไข่ ให้เข้ากันดี จะเค็มไปนะเนี่ย 10 ml พอ แล้วก็ใส่ คือจริงๆเขาจะไม่ให้ปรุงเยอะ เพราะว่าถ้าปรุงเยอะสีไข่มันจะแบบไม่สวยไง แต่เราก็เน้นอร่อย พักไว้ ทำแบบนี้นะคะ ให้ครบ แต่แม่ฟ่อนจะตีทีละอันนะ เพราะเดี๋ยวผักมันช้ำ ปรุงอันแรกเสร็จแล้ว มาอันที่2ต่อค่ะ ไข่1ฟอง ไข่2ฟอง รอบนี้ขอใส่น้อยลงนิดนึง ใส่สัก 10 ml นะ แล้วก็ สีส้มของเรา ตีเลยค่ะ เสร็จแล้ว ลืมค่ะ ใส่ด้วยค่ะ ใส่มิรินด้วยนะคะ 1ช้อนค่ะ มิรินมันจะให้รสชาติ อมหวานนิดๆ เหมือนน้ำหวานอย่างหนึ่ง ต่อไปอันสุดท้ายสีเหลืองของเราคือไข่ชีสนั่นเอง อันเนี้ยจะปรุงน้อยมากๆนะคะ เพราะว่าชีสมันมีความเค็มของมันอยู่ละ เราจะใส่แค่แบบ นิดเดียวพอ ตึ้ง เพื่อให้รสเขาไม่หนีกัน ให้เขาเป็นเซตเดียวกัน แล้วก็ใส่มิรินเหมือนกัน 1 อัน แล้วก็คนให้ชีสกับไข่ คลุกเคล้าเข้ากันดีค่ะ โอเค เตรียมไข่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาทำไข่ม้วนกันเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนมากๆนะคะ ในการ ทำไข่ม้วน เพราะว่าเราจะต้องค่อยๆม้วน ถ้าไฟแรงเกินไปเราจะควบคุมไม่ได้ แล้วเราจะใช้นี่ค่ะน้ำมันพืชนะคะ เทลงไปก่อนเลย เทเยอะหน่อยเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะซับออก แม่ฟ่อนพับกระดาษทิชชู่เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ พับยังไงก็ได้ จุดประสงค์คือซับน้ำมันออก เช็ดน้ำมันออกให้หมด ที่ใส่ไว้เยอะเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราทำไข่ม้วน3สี ก็เลยใส่น้ำมันเยอะไว้เลย เพราะน้ำมันมันจะได้ค้างอยู่ในกระดาษทิชชู่ที่เราม้วนไว้ เราก็ ใส่ไข่ม้วนลงไปเลยนะคะ ใส่ทีละหน่อยนะ อย่าลืมเราต้องค่อยๆม้วน ทีละชั้นบางๆ แล้วเราก็ใช้ตะเกียบเนี่ยแหละค่ะ สร้างโครงสร้างให้ไข่ เอาให้เขามากองกัน แล้วก็เทให้น้ำอ่ะ ให้ไข่เหลวๆเนี่ย มันเป็นชั้น จากกลิ่นรู้สึกได้เลยว่าอันนี้จะเค็ม เห็นไหมคะว่าแม่ฟ่อนสร้างโครงสร้างให้ไข่นิดหน่อยละ แล้วก็ ใช้อันเนี้ยพับมา เห็นไหมค่อยๆพับนะ ใจเย็นๆ ทีละพับ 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 ม้วนเสร็จแล้วก็ดันเขากลับไป ฝั่งนู้น ชุ้ง ไปเริ่มม้วนกันใหม่ เติมไข่ค่ะ อุ๊ย ลืม จริงๆต้องเติม ต้องเช็ดน้ำมันหน่อยนะ หมายถึงว่าต้องเอากระดาษทิชชู่อะเช็ดน้ำมันลืม เสร็จแล้วหนึ่งสีนะโอ้ยเฟิ่งก็ทำไข่ม้วนเก่งนะเนี่ย หนึ่งค่ะ อันที่สองเราก็นี่เลย ใช้น้ำมันเนาะ ที่เราทาไว้ ใส่เลย คุมไฟอ่อนๆนะ ไข่ของเราจะได้ไม่ไหม้ มันคือไหม้หรือไม่ไหม้คะแม่ฟ่อน ใช้ตะเกียบเนี่ยค่ะ ขูดไปขูดมา สร้างโครงสร้างนิดนึง แล้วก็ ตรงที่มันถูกเราขูดเนี่ย เราก็ กลิ้งไข่ที่ยังไม่สุกไปแทนที่ ดันไปแบบนี้นะคะ แล้วรอบนี้ไม่ลืมแล้ว เติมน้ำมันด้วย ใช้ตะเกียบ คีบกระดาษที่เราซับน้ำมันไว้มาทานะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆม้วนจากข้างนอกตัวพับ มาเรื่อยๆเข้าหาตัวค่ะ มีสีอ่อนมาก ได้อีกหนึ่งก้อนค่ะ และอันสุดท้ายเนาะ การใช้วิธีเช็ดแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้น้ำมันไม่เยอะเกินไปนะ ตะเกียบคู่ใจ กับการสร้างโครงสร้างให้กับไข่ เป็นกากบาทก็ได้นะคะ แล้วก็วนๆแบบนี้ก็ได้ แล้วก็อย่าลืมกลิ้งไข่ให้มันทั่วๆกระทะก่อนนะ ค่อยๆพับม้วนจากข้างนอกเข้าหาตัวนะ ใจเย็นๆ ค่อยๆพับขึ้นมาค่ะ ม้วนง่ายมากเลย เรียบร้อยค่ะ ไข่ม้วนอันสุดท้ายสวยที่สุดเลย สีแบบ อร่ามมาก เรามาจัดจานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่ม้วน 3 สี จริงๆ กินสีเดียวก็อร่อยแล้วนะ แต่นี่ทำให้ดู ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ อ๋อ อย่างสุดท้ายอย่าลืมกินคู่กับหัวไชเท้า ราดโชยุได้นะ ฝากติดตามซีรีส์ Cooking Together ในช่องโตไปด้วยกันด้วยนะคะ อยากให้แม่ฟ่อนทำอะไรให้กิน พิมพ์คุยกันได้เลยนะ